อุ๊ย
พวกมึงเห็นแล้วใช่ไหม
พี่คนนี้ใช่ปะ ที่มึงบอกว่ามึงไม่กล้าสารภาพรักด้วยอะ
แต่กูสารภาพแล้วนะเว้ย พี่เขาก็ตอบว่าโอเคอะ คิดว่าไงอะ
คิดอะไรอะ คิดเรื่องมึงกับพี่อะนะ กูคิดแค่ว่า มึงเป็นคนสอนให้กู รู้จักกับความรัก แบบ ไม่มีเงื่อนไขอะ
โอ้ย
โอ้ โอ้
นี่มันเรื่องจริงเหรอโย
อุ้ยอุ้ย หลบเลยหลบเลย
ถ้าเธอหมายถึงเรื่องที่ฉันเป็นแฟนกับพี่จอมแล้วก็ ใช่ มันเป็นเรื่องจริง แต่ว่า ฉันต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะ ที่ไม่ได้บอกพวกเธอก่อนอะ
จะขอโทษทำไมอ่ะ ฉันดีใจด้วยซ้ำที่รู้ว่านายไม่ชอบฉันเพราะว่านายชอบพี่คนนั้นอ่ะ แล้วอีกอย่างนะ ฉันไม่คนที่ชอบหรอก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ว่าไง มึงยังไง
ก็ วันนั้นคืนนั้นไฟมันดับไง กูเห็นคนมันวิ่งกูก็เลยแบบเดี๋ยวมีคนมาชนแพกูเลยวิ่งเข้าไปกอดแพ หลังจากนั้นกูก็
แล้วพวกมึงก็จูบกันนะ
กูไม่ได้จูบ ไม่ได้จูบ กูกำลังจะบอกว่า กูว่านอนคุยไลน์กับแพทั้งคืนเลย
โอ้ย
เจ๋งกว่ามึง
แล้ว มึงอะกับพี่เขาเป็นไงบ้าง
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็มๆได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ